อุ้ยฮัมซ่า เชาดูรี่ครับร่างเพชรครับทองฝั่งเพชรครับทุกท่านนะครับยิงประตูในเกมอุ่นเครื่องนะครับที่เสมอเนปาลที่บ้านไปสองประตูต่อสองสำหรับฮัมซ่า เชาดูรี่นักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ทีมชาติบังคลาเทศนะครับวันนี้มาเรื่องเชาดูรี่กันหน่อยไม่ค่อยได้มาพูดเท่าไหร่ทุกท่านไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าฮัมซ่า เชาดูรี่ครับเมื่อเปลี่ยนสัญชาติเป็นบังคลาเทศครับกลายเป็นว่ามีนักเตะบังคลาเทศได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกก่อนนักเตะไทยครับผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงด้วยเกรดด้วย FIFA ranking อะไรต่างๆ ทางด้านของบังคลาเทศเป็นรองไทยนะครับแต่ฮัมซ่า เชาดูรี่นี่มันคือแบบเคสพิเศษของเลสเตอร์ถ้าทุกท่านไปดูโซเชียลมีเดียเลสเตอร์นะคือเรียกว่าพอลงภาพเชาดูรี่ปึ๊บปึ๊บนะแบบธงบังคลาเทศนี่คือแบบมาเต็มคอมเมนต์อะทุกคนเออยังไงก็ไหนๆช่วงนี้พักเบรกทีมชาติแล้วแล้วก็เลือกเชาดูรี่ฟอร์มดีกับบังคลาเทศก็เลยเอาประเด็นนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหฮัมซ่า เชาดูรี่ทุกคนคือลูกจักรยานอากาศเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยโหไปเห็นแล้วแบบลูกที่ยิงเนปาลคือแบบสุดยอดมากๆแล้วผมก็สงสัยเว้ยว่า ทำไมไม่เล่นแบบนี้กับตอนอยู่เลสเตอร์นะครับทำไมแบบตอนอยู่เลสเตอร์ผมว่าเชาเป็นแบบคนแบบ ผมว่ามันสามวันดีสี่วันไข้อ่ะบางทีแบบเฮ้ยบางทีดีเว้ยบางทีแบบว่าบางนัดก็แบบหลุดก็แบบหลุดแบบโอ้โหแบบไม่ได้จริงอ่ะหรือบางทีก็แบบว่าโอ้โหทองแบบฝังเพชรเลยถ้าถ้าคือผมว่าเชาดูรี่มันเป็นคนแบบ ถ้าเราลองมาวิเคราะห์เราลองมาพูดกันนะเหมือนเป็นคนแบบว่าไม่ stable อ่ะทุกท่านจะพูดว่าไงดีคือบางทีจะดีก็ดีเลยบางทีไม่ดีก็แบบไม่โอเคเลยคือเหมาะกับว่าเป็นแค่ เป็นตัวแบบว่า reserve อ่ะก็คือแบบว่าตัวเสริมตัวอะไรได้แต่ว่าจะเป็นตัวหลักเลยเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะ น่าจะไม่ได้อ่ะทุกคนนะสำหรับฮัมซ่า เชาดูรี่อย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ครับกลายเป็นว่ามันฮือฮาตรงที่ว่า เชาดูรี่ปกติมันก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรอกสำหรับ Academy เลสเตอร์นะ ฮัมซ่า เชาดูรี่อ่ะแต่ทีเนี้ยพอมีหลังๆอ่ะมันมีคนพูดถึงแล้วก็เลสเตอร์ถูกพูดถึงโดยเฉพาะในประเทศบังคลาเทศนะเพราะว่า ฮัมซ่า เชาดูรี่ครับเปลี่ยนสัญชาติครับทุกคน มาเล่นให้กับทีมชาติบังคลาเทศครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนเขาเปลี่ยนสัญชาติบังคลาเทศแรกๆอ่ะ โหคนแบบมารอต้อนรับแบบ มารอต้อนรับแบบว่า เยอะมากๆอ่ะในตอนเขาไปประเทศอ่ะเออกลายเป็นว่า เป็นนักเตะคนแรกของบังคลาเทศครับ ที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนเออ นะครับโอ้โห ผมก็ ดีใจเขาเรียกว่าอะไรดียินดีกับชาวบังคลาเทศด้วยแล้วก็ทำให้เรากลับมาคิดเว้ย กลับมาคิดว่า สักวันหนึ่งเราจะมีแบบนักเตะไทยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไหมวะจริงๆอ่ะเคยเกือบตอนที่ยุคเบรนแดน ร็อดเจอร์ถ้าใครจำได้เลสเตอร์เหมือนกันนี่แหละ กันธนวัฒน์ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยนะครับกองกลางอดีตเลสเตอร์กลางของราชบุรีแล้วก็ตอนนี้ติดทีมชาติไทยด้วย ตอนนั้นน่ะเกือบเลยขึ้นมาพร้อมๆอะคาเดมี่พร้อมๆกับเคียนแอนดิวส์บิลลี่ฮอลล์อ่ะแต่ตอนนี้ฮอลก็ไปไกลมากแล้วไปอยู่กับเอเวอร์ตันแล้วนะครับแต่ ธนวัฒน์สุดท้ายอาการบาดเจ็บ ได้พัดพลาดเข้าไปไม่งั้นเนี่ยอาจจะ เราจะได้เห็นคนสัญชาติไทย ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ครับแต่ตอนนี้ครับ กลายเป็นว่า ยังโอกาสห่างไกลครับที่จะมีนักเตะไทยลงเล่นในพรีเมียร์อังกฤษ แต่ บังคลาเทศ มีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่า ฮัมซ่า เชาดูรี่ครับช่วงที่พักเบรกทีมชาติทุกท่านก็เป็นอะไรเป็นไงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเวลาพักเบรกทีมชาติเนี่ยมันอาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับคือผู้สื่อข่าวอะไรเขาก็จะแบบอาจจะพักผ่อนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าไงดีอะ ช่วงทีมชาติเอาช่วง มันเป็นไม่ใช่ช่วงแบบบอลโลกหรือว่าช่วงยูโรหรือช่วงอะไรที่เนี้ยที่ว่าติดตามมันเป็นแค่แบบบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งแบบว่าบางทีมันไม่ค่อยได้แบบมีคนพูดถึงมากในช่วงพักเบรกทีมชาติอย่างนี้แต่เดี๋ยวรอดูนะครับกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติครับ เจอกับช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับก็ รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนลงเนี่ยเรามาพูดคุยกันหน่อยว่าทุกท่านคิดว่าโอกาส ที่เราจะโดนตัดแต้มเนี่ยทุกท่านว่ายังมีไหมเราต้องลุ้นจนกระทั่งจบปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอาจจะเป็น เดือนหน้าธันวาเนี่ยปลายปีเนี่ยเราต้องรอลุ้นกันนะครับก็ขอให้มันออกมาดีที่สุดแล้วกัน นะครับ ออกมาแบบอุทธรณ์อะไรว่ากันไปให้มันแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากกด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับวันนี้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกท่าน